สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อังคณาชอบกินจะพาไปกินที่ร้านนาริอ่างศิลา เป็นอีกร้านหนึ่งที่ชื่นชอบมาก และถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปอีกนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าเมนูไหนที่อังคณาชื่นชอบและอร่อยจริง จานนี้ให้เด็ดสุด มันเป็นวากิวย่างเกลือ เขาเอาเนื้อวากิวบางๆ ไปพ่นไฟ รสนุ่มชุ่มฉ่ำมาก ชอบที่สุดก็จานเนี้ย แนะนำร้านนี้เลย นาริ ชลบุรีอ่างศิลา โฮตาเตะซูชิ เป็นคนชอบโฮตาเตะ ซึ่งถูกใจ ร้านนี้ก็อร่อย สมคำล่ำลือ น่าลิ้มลอง ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องกินเรื่องเที่ยวของเรา เพื่อนๆแวะกันไปได้นะคะ อ่างศิลา แล้วพบกัน EP ต่อไป ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ